เปิดว๊าบความอร่อยที่ Food PATIO เซ็นทรัลศาลายา ร้านแรกเลยนะคะ กับร้านราดหน้าเฮียอ้วน เมนูนี้เลยเด็ดมากก็คือเขาเอาหมี่กรอบไปผัดเป็นผัดซีอิ๊วหมู มันก็จะได้เป็นชื่อเมนูว่าแบบหมี่กรอบผัดซีอิ๊วน่ากินมากเพื่อนๆดู และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับหมี่กรอบราดหน้าหมู น้ำราดเนี่ยเขาแบบถึงใจแล้วดูหมูเขาให้ช่ำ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 เลย เดี๋ยวเราไปลอง test ระบบกันนะคะ กับ 2 เมนูนี้เลย และไปกันต่อนะคะ กับร้านเตี๋ยวตุ๋นบ้านสวน เอาใจใส่เนื้อเรเวอร์ นี่เลยข้าวเนี่ยนะกะเพราเนื้อตุ๋นเนี่ยนะไข่ดาวอ่ะมันดูแซ่บมากๆ แล้วมันคือมันน่า eat จริงๆเพื่อนๆต่อด้วยเกาเหลาเนื้อรวมหม้อไฟ คือเขาให้เนื้อแบบล้นหม้อไฟเลยดูดูแล้วนี่ก็คือเป็นข้าวแบบกะเพราเดี๋ยวอ๋อโอ๊ยมันน่ากินนะอยากให้เพื่อนๆได้แบบได้กินอย่างเงี้ยน่ากิน แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เราไปร้านเตี๋ยวเรือท่านประธานกันค่ะ ร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่ชอบเมนูเส้นนะต้องชอบมากๆเลย เขามีนะทั้งเส้นเล็กน้ำตกหมูท่านประธานนะ นี่มันแบบหูเครื่องมันถึงจริงๆอะค่ะ เครื่องมันแบบว่ากินแล้วแบบมันชื่นใจอะเนี่ยคือเส้นเล็กน้ำตกหมูท่านประธาน ใหญ่มากก็คือเหมาะกับท่านประธานสุดๆ แล้วเขามีชามเล็กด้วยนะสำหรับคนที่แบบน่ารัก และมาต่อกันด้วยขนมจีนบ้านแม่ตุกนะคะ นี่เลยน้ำราดนะคะ น้ำแกงต่างๆ ที่คือแบบว่าน่ากินสุดๆนะเขาเรียกว่าน้ำยาเนาะแล้วเนี่ยต่อด้วยผักสดต่างๆ คือผักเขามีให้เลือกเยอะมากแล้วเราสามารถหยิบได้เลย เรามาเริ่มกันที่ขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ต่อด้วยขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ เครื่องเขาถึงมากๆเพื่อนๆดูนะ คือเขาตักกับซวบซวบเลย นี่นะคะ หน้าตาตอน finish look นะคะ โอ้โหแล้วก็เลือกผักใส่แบบถึงใจมาก และนี่เดี๋ยวเราจะมาชิมหน้าแบบของอันนี้ทุกอย่างเลย ไปค่ะ เพื่อนๆ เริ่มต้นที่เกาเหลาเนื้อรวมนะคะ เป็นหม้อไฟแล้วก็คือเนี่ยเขาก็มีเส้นหมี่มาให้ในเซตอะโอ้โห มันก็คือแบบ ใครที่ชอบอะชอบเลย ก็คือข้าวกะเพราเนื้อตุ๋นเนี่ยก็ต้องมาเพราะเขามีไข่ดาวให้ด้วย ต่ออีกก็เตี๋ยวเรือท่านประธานเนี่ยก็คืออย่าใครอยากเป็นท่านประธานต้องมากินมื้อนี้เลยเนี่ยอันเนี้ยเส้นเนี่ยแบบซวบซวบเข้าไปอะเส้นคือเส้นเขาดีมากเส้นเล็กเขาดีแบบนุ่มๆๆๆแบบชุบๆชับอะนึกออกปะส่วนอันนี้คือสำหรับคนน่ารักคือเสียงมันก็จะแบบเนี้ยเพราะว่ามันน่ารักแล้วคือกินแล้วมันก็จะแบบดูตัวเล็กๆเพราะชามเขาจะเล็กๆมากแบบน่ารักจริงๆเลยนี่นะคะกินได้เลย นี่ก็ คือก็ไปซวบเข้าไป แล้วก็มาต่อด้วยราดหน้าเฮียอ้วนนะคะ กับหมี่กรอบแบบผัดซีอิ๊วอะคือหมี่กรอบไปผัดซีอิ๊วเป็นซีอิ๊วผัดซีอิ๊วหมูคือมันอร่อยมากจริงๆเพื่อนแล้วผักเขาแบบมันสดมาก หรือใครที่อยากสดสดน้ำอะไรเงี้ยก็เป็นราดหน้าหมี่กรอบก็ได้ คือเขาก็ทำถึงเหมือนกันน้ำราดน้ำเลือดอะไรคือแบบมันดีหมด ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ เราไปต่อกันด้วยขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ เครื่องเนี่ยเขาจะให้ชิ้นใหญ่ๆเลยเพื่อนๆกินอ่ะอิ่มแน่นอน แล้วเราก็ลองแบบซดน้ำนะ แล้วเราก็กินเส้นนะอุ้ยสุดๆเลย ขนมจีนน้ำยาปูนี้ก็คือถึงมากปูเขาก็ให้มาแบบ โอ้โห อิ่มฟินนะคะ ผักก็คือสดสด ใครสายอยู่บ้านอยากสั่งเดลิเวอรี่ก็สั่งได้เลย